ผักก้าชนิดไม่ควรกินเด็กมเพราะว่าผักก้าวชนิดนี้มันมีสารพริษทีอ่อยู่ในผักน,นะครับผมถ้าเรากินในจํานวนที่มากหรือว่าสะสมในร่างกายของเราเยอะก็จะก่อให้เกิดสารดีครับเพราะว่าตอนที่เรากินตอนนี้เรานะครับยังร่างกายแข็งแรงกันแต่เมื่ออายุเยอะหรือว่ารูปต้านทานของเราลดน้อยลงครับพวกเจ้าสารพิษนี้แหละจะทําให้เรากเกิดโรคได้ครับ หนกระลำปีครับผมกระลำปีมีวิตามินซีสูงครับกินแล้วมีประโยชน์แต่ต้องปรุงให้สุกก่อนรับประทานหากินกระลำปีดิบในปริมาณมากครับสารออกซาเลตครับในกระลำปีจะไปจับแคลเ,เซียมที่ปลัวไตของเราจนกลายเป็นสารแคลเ,เซียมออกซาเลตครับซึ่งหากมีสารตนวนี้ที่ปลัวไตามากครับก็จะเสี่ยงต่อ โรคนิ่วในไตได้อีกทั้งครับในกระลำปีดิบยังมีน้ําตาลชิดนหนึ่งซึ่งคนที่มีปัญหาในระบบการย่อยอาหารอาจย่อยน้ําตาลชนิดนนี้ไม่ได้ครับและอาจนําไปสู่อาการท้องผืดแน่นท้องครับแต่หากนํากระลำปีไปปรุงสุกครับน้ําตาลนี่ก็จะเปลี่ยนเป็นโมเลกุลเป็นสารที่ย่อยได้ง่ายครับไร้ปัญหาท้องผืดแน่นอน นอกจากในกลับปีครับยังมีสารอจวนคือสารคอยโตเจครับเป็นสา่ที่ยับยังการสร้างโฮโมนของต่อมไทรอยครับทำให้ร่างกายไอโอดีนจากเลือดไปใช้ได้น้อยกว่าปกติจึงทำให้เกิดคอหอยพอได้ครับแต่เจ้าสารนี่ครับอยโตเจครับจะสลายได้อย่างรวดเร็วเมื่อโดนความร้อนครับฉะน,นั้นครับเราควรบริโภคตลับปี แบบสุกๆจะดีกว่าครับแต่เพื่อนๆก็หลายคนครับที่ทิติดคู่กับไส้กรอกติดผู้กับส้สมตำหรือพวกลลาทั้งสองครับอันนี้ก็อยากจะให้เพื่อนๆครับลดการริโภคให้น้อยลงแล้วก็หันมาปลูกสุกเพื่อสุขภาพของเราดีกว่าครับผมสอดอกกะหล่ำปีครับเป็นพืชอีกชนิดหนึ่งครับที่ ต้องระวังครับหากกินดิบๆเพาะว่าดอกกะหล่ำปีก็มีน้ําตาลชิ้นเดียวกันกับกะหล่ำลปีครับปีสายไอโตเจนครับสายที่ยับยั้งการสร้างโอรมโมลของต่อมไทรอยทำให้ร่างกายดึงไอโอดีนจากนิ่เล็กไปใช้ได้น้อยกว่าปกติจนอาจกอ่อให้เกิดโรคอ้วาไข้องได้ครับแต่เจ้าไอโตเจครับเมื่อโดนความร้อนครับมันก็จะสลายไปนั่คือการ เรา,า,าต้องนำมาผัดมาต้มมานึ่งหรือผ่านความร้อนครับก,ก็จะทำให้เจ้าสาตก้อยัดเจนครับสลัดไปครับ3ครับ็อกคาลี่ครับผมที่มีประโยชน์มีวิตามินแล้วก็แร่ธาตุต่างต่างที่ดึแลสุขภาพของเราครับผมสกูลเดียวกับ กะหล่ำปลีครับแล้วก็ดอกกะหล่ำปลีครับบล็อกแครี่มีน้ำตาลที่ควรต้องถูกย่อยด้วยความร้อนก่อนจึงจะไม่ก่อให้เกิดอาการท้องเืีและในบล็อกแครี่ดิบครับยังมีโอมูลไวนชนิดที่เป็นตัวกระตุ้นความเสี่ยงโรคไข้หว่อยครับแต่เจ้าโอมูที่ว่าจะถูกละลายไปเมื่อโดนความร้อนครับดังนั้นครับบล็อกแครี่ครับจึงจะเป็น อีกชนิดหนึ่งครับห้ามปวรทานนีกก็จะเกิดโทษกับเราครับเามื่อก่อนผมก็ยังไม่ได้ศึกษาผมก็เอาไปปั่นน้ำผักผลไม้สดๆไปเลยครับผมแต่เมื่อพอรู้ว่ามีสารที่เป็นอันตรายต่อร่างกายก็พยายามก็คือไม่ได้ปั่นครับก็เอามาปรุงส,สุกเสียก่อนครับเซตัวปักยาครับก็เป็นผักเครื่องเคียงในกินคู่กับส้ตมตำกล้าต่แล้วก็เป็นเมนูกินคู่กับอาหารหลั รู้ไหมครัว่าในถั่วฝักยาวครับมีสารอะไรครับผมในถั่วฝักยาวนะครับผมก็จะมีสารไกโโโบตีนและเลซินค่อนข้างสูงครับซึ่งสารเหล่านี้ครับมีส่วนทําให้เกิดอาการคลืนไส้อาเจียนและท้องเสียได้ในเวลา3ชั่วโมงหลังจากที่รับประทานครับแล้วก็มีการฉีดยาฆ่าแมลงที่เยอะมากครับตัวของยาวครับรินนะครับต้องนํามาเขาเรียก ล้างให้สะอาดแล้วก็มาความร้อนจะจะดีที่สุดรับผม่้าตัวหม้อครับจะเป็นผักยอดชิดอีกผักหนึ่งครับผมตัวหม้ครับมักมีสารโซเดียมซัลไฟครับซึ่งเป็นสารฟอกขาวครับที่เอ่อคอาแม่ค้าครับมกักจะนำมาฟอกสีให้ตัวหม้อมีสีขาวน่ารับประทานอีกทั้งยังเป็นสารที่รักษาความสดของถุงหม้อครับให้เก็บไว้ขายได้นาน ทำให้เกิดอาการครับแพ้สายชนิดนี้หรือว่ากินพวกงอบดิบในปริมาณมากครับก็จะทำให้เกิดอาการขึ้นไส้หายใจขัายความดันเลือดต่ำรวมถึงปวดท้องได้ครับก็แนะนําให้นำถั่วงอกไปปรุงสุกจะทําลายสารพ้องขาวได้หกหน่อไม้ครับผมก็เป็นอาหารที่เมนูฮอตฮิตเหมือนกันครับผม ในหน่อไม้นะครับจะมีสารไซยาโนเจนิกไก่โพไซายครับซึ่งสามารถเปลี่ยนเป็นไซยาไนด์อันมีิต่อร่างกายครับและหากเราได้รับสารตัวนี้ในปริมาณมากจะเข้าไปจับกับอีโมโคบินครับทำให้เกิดอาการขาดออกซิเจนทุรนทุลายหมดสติและอาจเสียชีวิตได้ครับน้ำนครับก็ะสวงสกัธารสุขจริงแนะนํำครับให้เราปุง หน่อไม้สดครับหรือว่านำหน่อไม้ไปดองซึ่งผ่านการต้มแล้วก็ทําให้เราจ้าประทานแล้ไก็ทาเป็นเมนูต่างๆได้อย่างสบายใจครับเด็นมันสัำปะหลังครับเราต้องไปผ่านความร้อนเอาไปต้มเพื่อกจาจัดสารไซยาโนเจนิกไก่ปอดทายครับสารนี้จะอยู่ในมันสำปะหลังซึ่งนะครับหากรับประทานมันสำปะหลังดิบรากใบ อีพิซให้ถึงตายได้เพราะว่าอีพิซจะไปขัดขวางการทำงานของระบบหัวใจและทาเงเดินโลหิตับทำให้เราหายใจนั่ออกคือออกซิเจนนะจะเข้าสู่เซลล์สมองได้น้อยลงหรืออาการแบบบอกบ้าอาจเกิดการเวียนศรีรษะปวดหัวปวดท้องขึ้นไส้หายิจหรือถึงขั้นอุจจาระรั่วนลครับแนะนำให้ปุมสูตจะดีกว่า แปดผักโขมครับเป็นผักที่ต้องอายรับชอบทานรับทานแล้วก็จะแข็งแรงมีพลังครับอันนี้เป็นแคตูนนะครับผมแต่ผักโขมมีประโยชน์ต่อสุขภาพของเราดีครับแต่เราต้องผ่านความร้อนก่อนเพราะว่าในเจ้าผักโขมครับมีกรดออกซาลินครับมีฤทธิ์ที่ทําให้ดมไส้ของเราทระเคเืีองแถมยังเป็นตัวขัดขวางไม่ให้ร่างกายดูดซึมธาตุเหล็กและแคลเซียมซึ่งครับอาจจะทําให้เราเป็น โลกนิ่วไหนยได้ครับผมจึงจำเป็นครับต้องผ่านควนามร้อนเพื่อทำการสังตัวนี้เก่มน้ครับผมขักสุดท้ายครับคือเห็ดครับผมเราต้องเอามาปุงผ่านความร้อนครับจะมนี้ส่วนติว่านาเก็ดนะครับก็มีสารครับ อาคริลิคินครับเป็นสารต่อมะเร็งชนิดหนึ่งครับเราจึงไม่ควรกินแต่ถ้านามาปรุงโับสารอาคริลิธีนครับจะสลายไปเองครับแล้วครับใครนะครับที่ยังไม่เคยปั่นน้ําผักผลไม้และอยากที่จะปั่นน้ําผักผลไม้ผมก็แนะนําครับคู่มือน้ําผักผลไม้ครับที่มีสูตรถึงร้อยสูตรครับในสูตรในคู่มือนะครับก็จะมี าการปั่นน้ำผักผลไม้ดูแลสุขภาพของเราคนที่เป็นโรคมะเร็งเบาหวานความดันภูมิแพ้หอบคือเป็นโรคต่างๆครับก็สามารถปั่นน้ำผักผลไม้รวมถึงับสูตรลดความอ้วนอีกนะครับเ,เพื่อนๆรวมถึงสูตรช่วยบำรุงผิวพรรณลดฝ้ากระจุดด่างดำครับสำหรับใครที่อยากจะปั่นแต่ไม่รู้ว่าจะเริ่มปั่นยังไงก็นแนะนําคู่มือน้ําผักผลไม้ครับแล้วก็แนะนําผลิตภัณฑ์อีก ชนิดนึงครับผมที่เป็นชุดหน้าใสที่ผมใช้เมื่อตอนที่ผมได้รับอุบัติเหตุเกี่ยวกับไฟลวกมหน้าถึงขั้นเสียชฉมครับหมอก็บอกว่าผมไม่สามารถหายกลับมาได้แต่ผมก็ใช้ครับาการปั่นน้าผักผลไม้แล้วก็การทานอาหารสุขภาพรวมถึงการออกกําลังกายแล้วก็ใช้ครีมชุดนี้ครับที่ผมใช้อยู่นะครับเพื่อนๆก็เป็นชุดหน้าใสครับผมก็จะมีสบู่น้านํามันแล้วก็ ครีมน,นะครับผมก็ช่วยดูแลผิวพรรณผมตอนที่หน้าโดนไปนะครับเพื่อน,อนถ้าสนใจก็ทักมาได้นะครับผมเพราะว่า,าสุขภาพของเราอะภายในดีแล้วครับสุขภาพภายนอกครับก็ต้องบำรุงและดูแลครับผมก็จะถ้าเราดูแลทั้งภายในดูแลทั้งภายนอกครับก็จะทำให้ผิวพรรณของเราดีจะอายุ5 0 6 0 ก็ยังดูดีได้นะครับผมเพราะว่าผมเป็นคนหนึ่งครับที่ดูแลสุขภาพครับมันก็ตอบโจทย์ทําให้ผิวพรรณของเราดีถ้าเพื่อนๆดูแลสุขภาพดีรับรองครับผิวพรรณดีอย่างแน่นอนนะครับเพื่อนๆพื่อนทุกคน